ทั่ว สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ช่างเต๋ารถคนน้ำ รถคนน้ำ สไตล์ช่าง นี่ เป็นรถไถนาเดินตามเลย นี่ครับระบบดูดน้ำ ถังพันลิตร นี่ครับช่างเต๋า ช่างเถาก็จะพามาทำอะไรวันนี้ช่างพามาทำอะไร
ไอ้คันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเกียร์ ถ่ายน้ำมันเครื่องนู่เครื่องด้วยเนาะเกียร์นะนี่นี่อันนี้กระกระปุกเกียร์ทำไมว่ากระปุกเกียร์นี่ที่ใส่เกียร์อยู่นี่นี่แขนเกียร์ แขนเกียร์กระปุกเกียร์
สุนตั้งเลย
นี่ดูน้ำมันเครื่องโอ้โหสภาพน้ำมันเครื่องครับอืดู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 การไหลย้อยเยิ้มหนืดหนาด หนืดครับหนืด อย่างนี้เกียร์มีสิทธิ์พังได้ดูได้ดูไหลเป็น ไหลเป็นโคลนเลยไม่ใช่ไหลเป็นน้ำนะ อันนี้จุดถ่ายน้ำมัน เกียร์ อยู่ข้างล่างสุด อยู่ฝั่งซ้ายนะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่มี ฝั่งขวาไม่มี มา อันนี้ถ่ายตรงนี้เดี๋ยวรอให้น้ำมันหมดก่อน นี่มันเกียร์ มันเกียร์ก็เป็นเบอร์ เก้าสิบ ใส่รถยนต์ก็ได้รถไถก็ดี นี่ จุด จุดจุดจุดล้นอันนี้จุดล้นนี่เติม ถามว่าเติมขนาดไหน นี่จุดล้น จุดล้นตรงนี้ ไขน็อตล้น เติมรูนี้เติมรูนี้ ล้นรูนี้ นี่น็อต เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสี่น็อตเบอร์สิบสี่ นี่มีแหวน มีแหวนทองแดงด้วยนะ แหวนกันกัน กันอะไรวะ กันซึม นี่แหวนแหวนรองกันซึม คิดกัน มา เดี๋ยวเราจะใส่น็อตไว้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเกียร์ ซุนโมเลยตั้งแต่มั้ย โมเลยตั้งแต่ นี่เบอร์หน่อยเนี่ย หมุนมือเดียวไม่ได้เอาเบอร์สิบสี่หมุนให้ตึง ตึงมือไปก่อนตึงมือไปก่อนตึงนิดเดียวพอไม่ต้องตึงเยอะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเกียร์ โอเคใช้รถรักรถ คนรักรถมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อ สายพานพัดลมเห็นไหมมันแตกแล้วนี่สายพานพัดลม เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกัน เดี๋ยวมารับชมการเปลี่ยนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อก่อน นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพามาตั้ง นี่ ตั้งตัวนี้ ตั้งวาล์ว ตั้งวาล์ว อันอันนี้มันไม่เด้งนะมันไม่มีสปริงตรงนี้ไม่มีสปริงล็อกตรงนี้ถ้ามีสปริงล็อกตรงนี้มันจะเด้งเด้งลง วาล์ว ทำไมต้องตั้งวาล์วอันนี้มันเป็นวาล์วไอเสียนะ วาล์วไอดีไม่มี รถไถวาล์วไอเสีย วาล์ววาล์วไอดีไม่มี กรอง ลงเชิง โอ้ยจะได้ หมุนหมุน อือ โหน้ำมันเยิ้มเลย
ចាស់ហើយខាងគ្រឿងមិនខាងគ្រឿងធំ
บัตรปิดไว้ เอาตั้งวาล์วอ้าวเบอร์สิบเต้าเบอร์สิบมาถอด ตั้ง ทำไมเราต้องตั้ง ทำไมต้องตั้งวาล์วอันนี้วาล์วมันยันเยอะเกิน วาล์วมันยันเยอะเกินเนี่ยหมุนตัวนี้ แล้วมันฝืดมันหนืดเครื่องมันหนืด เครื่องมันหนืดอาการเครื่องมันหนืด น้ำมันเครื่องยังดีอยู่เดี๋ยวได้เปลี่ยนแล้ว ดำแล้วดำแล้ว ดำเยิ้มแล้ว ใช้รอบสองรอบต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง เบอร์สี่สิบ ใช้กี่ลิตร ใช้ห้าลิตร ใช่ไหมไม่มีบอก เบอร์สี่สิบ มาเอาดอกเตรเอา มาเบอร์สิบสอง นี่ดอกเตร ตัวทีอ๋อยตัวทีมั้ยเบอร์สิบมั้ง
นี่นะ
อืมหน่อยดอยเลอร์ดอยเลอร์ ถอดข้างบนถอดตัวบนถอดน็อตตัวบนอ่าถอดน็อตมา โอเคถอดออกไป
ตัวทีพอดเลย นี่นะ
ถอดไปตัวนั้นถอดออกไปก่อนวางไว้ เอาคลายเบาๆตัวนั้นคลายเบาๆ คลายคลายนิดเดียวไม่ต้องออกหมด เอาเปิดฝาคลายอีกนิดนึง เปิดฝาแทกแทกฝาออกมา พอพอพอแทกฝาออก อ๋อหมุนแจงหมุนโจนเอาแทกแจง กลัวกลัว ไปโค้งแบน
ทุกอย่าง
มันดอกแจงเลยแต่บ้านเดี๋ยวดอกแจงเลยสิ ทุกอย่างเกลือเกลือมัน
ไม่ขนาดนั้น
ตัวทีมของมัน สะดุดบัตรจิตละ โอริง โอริงมีปะเก็นอ๋อปะเก็นกระขาด ปะเก็นวาวขาด โอเคจังเลย นู้ไข่ควงแบน เต้าอยู่ไข่ควงมั้ง ไข่ควง อ่าไข่ควง
เออ
โอเคเดี๋ยวค่อยขูดออกมาตั้งวาล์วก่อน มีปลาเกนกระดาษ
โอ้เจอแล้ววะ
เดี๋ยวลอกปลาเกนกระดาษออกก่อน
ดำไหมคุย
ลึกวาล์ว วาล์วเลิงจองวาล์วมัดวาล์วขึ้นบนมา
ได้น่ะ
อืมนั่นแหละมัด
เร็วๆเนาะ
จ้ามัดตรงนี้มัดตรงนี้มัดตรงนี้ นั่นแหละยกมัดวาล์วไว้วิธีการตั้งวาล์วไอเสีย รถไถคูโบต้าเดินตามถ้าไม่เดินตามก็นอนตาม ลากตามไป เอานู่นจับเอานู่น เบอร์สิบ
เตเองเองไว้อนุวะ
เอาเบอร์สิบ เบอร์สิบคอมามา
นอนนอนในสุน เองออกอะแดงแดงนู้ก็เธอกบาดเชิดอย่างตู้มวยที่
ไปแจแหวนเบอร์สิบคอมา คอมาคอมา
ลาปลาอย่าง
เจ็ดโมงเจ็ดโมง นี่ไปแจคอมาหาเจอแล้ว หมุนคลายตัวนี้หมุนคลายวาล์ว เห็นไหม มองไม่เห็น คลายออก สองรอบ นี่ใส่ไว้ ร่างจับออกอยู่นี่ นี่ไขควงแบน เจไปตรงกลางตรงนี้ หมุนคลายออก หมุนคลายออกคลายออก หมุนคลายออกให้สุด โอเคใกล้จะสุดแล้ว นี่หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปจนวาล์วมันไปชน หมุนเข้าไป
นายก็มาออกเตียหัวเนี่ยทุนน่ะเนี่ยมิ่งก็เถอะ ทางกอลมาออกอ่ะเตียฟีนู้เคยเตียในรวยนู้โคโรนะไม่แต่มันปรับเอามาออก
ចង់ប្រើបងប្អូនគេណោះ
เน้นเจียงคาท้อหมอ สุดท้ายก็คง
ตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วเสียตั้งไงมาดูมาก่อนก่อนจะตั้งวาล์วเนี่ยตอนนี้เราถอดแล้ววาล์ววาล์วหน่อยแน่ วาล์วเมื่อกี้เราถ่ายถ่ายจนเต็กแต่บาน แต่จำจำได้ถ่ายกล้องหน้าอิงตัวอิงโมปันตีลกานั่น เมื่อกี้เราถ่ายน้ำมันเกียร์ นี่ถ่ายเกียร์หน่อยแน่ถ่ายแล้ว ขันน็อตแล้วเติมแล้วลืม ลืมถ่ายคลิปมามาดูตรงนี้ เปิดวาล์วเปิดฝาวาล์ว มาดู mark ดู mark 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 มีเหมือนมอไซค์ นี่ mark mark ตัว T ขีดนี่เคยยัง ตัว T ขีด F ขีดเอาตัว T เอา mark ตัว T นะตัว T ขีดนี่ให้มันตรงกับ ตรงกับ ใบพัด ตรงกับน็อตเซนเซอร์ใบพัดอืมเอาเอากลับแบบตรง โอเคนี่ตรงนี้ตรงใบพัดตรงกัน พอติดได้กับโมนาดับวีประกบหรอ นี่ตรงนี้ อ่ะ center ได้แล้ว mark mark ข้างแน่ข้างแน่ตัวข้างแน่ นี่กล่องเลอะ มายก ยกวาล์ว นี่ตั้งตัวนี้ เบอร์สิบถอยติดตะบานเตอร์นี่แจเบอร์สิบนี่เอาไปเคยบิดบิดจบกัน แจเบอร์สิบแหวนเบอร์สิบเข้าไป นี่คลายออกให้สุด คลายออกให้สุด เคยร้อยเคยไปแจร้อยเดินมูลนี่ จกรอมใต้ อ่าทีนี้หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปจนว่ามันจะชนวาล์วข้างใน นี่โอเค นะหมุนหมุนหมุนเล่นเล่นตัวแค่พอชนเบาๆเอาไปชนเบาๆแล้วนี่ลายนี้มันมีลายนอนอย่างนี้ ชนแล้วนี่ชนวาล์วแล้ว หมุนไปรอบครึ่งนี่ดูนี่เหลี่ยมนี่รอบครึ่ง นับมุมนี้เป็นรอบ หมุนครึ่งรอบ ครึ่งรอบแล้วก็หนึ่งรอบ อีกครึ่งรอบ รอบมานอนอย่างเงี้ยโอเค แล้วก็ล็อก ไอ้ตัวนี้จับไว้ ตัวนี้จับไว้ไขควงจับไว้ เบอร์สิบล็อก ล็อกให้แน่น โอเค เอาทำไม นะ
ฝา
ฝาตัวมันดะกาว ฝาเป็นเป็นเป็นดะกาว กาวกัน มาอัดกาว อัดกาวป้ายกาวกันนู่นเลย ป้ายประเก็นกาวทำรอบ ปิดฝาน็อตสองตัว ใส่เข้าไป ถามว่าทำไมต้องตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วไอเสีย ให้มันกดเปิด นี่โมเล่มันหนืด เวลาสตาร์ทมันหนืด มันเหมือนมีกำลังอัดเยอะ เครื่องมันแน่น เราต้องตั้ง ถ้าไม่งั้นสตาร์ทติดยากนี่ เหตุผลของเครื่องรถไถที่สตาร์ทติดยาก ตั้งวาล์วทุกครั้งเลยอย่าลืมยกตัวนี้ขึ้นด้วยเนี่ยนะเชือกผูกเนี่ย ยกขึ้นคาไว้ อันนี้แน่นพอดีมือ ฝาวาล์วไม่ต้องไปปิดแน่นมากเดี๋ยว น็อตขาด โอเค mark เสร็จนี่เสร็จมาลองสตาร์ทดู แกะเชือกออก มาดูดิว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหม แตะเร่งเครื่องก่อน เร่งอีกนิดนึง พอ พอ เย่สุดท้ายมุกเด็ด มาแบบง่ายๆพอดับเครื่อง <coughs> นี่ตั้งวาล์ว ดู mark ตรง หัวเล่ตรงนี้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใช้แต่กำลังอย่างเดียวไม่ดี โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากให้ช่างทำอะไรคอมเมนต์มา เป็นตึกอะ เมียน